โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมาสอน การตั้งค่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า หน้าจอนะครับ ตอนแรกอ่ะมันจะเป็นแบบ full screen เนาะ เวลาพับอย่างเงี้ยมันก็เราก็จะไม่เห็นเป็นพื้นหลัง พับแบบแท็บครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ให้มันแบบว่าแท็บแล้วดู YouTube ดูอะไรได้ แล้วเราก็ไม่ต้องแบบว่า ไม่เห็นจอมันอะไม่เห็นจอเกม อ่า โอเค เริ่มอยู่ที่หน้าหลักนะครับ เข้าไปที่ Customize นะครับ กด Enter เข้าไป จากนั้นกด Setting ครับ อ่า เข้ามาที่ Setting เสร็จ ก็ไปที่ Game Setting ครับ อันที่สองนะ โอเค พอเข้ามาหน้านี้ ตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงแมปเนี่ย อ่า พวกนี้ อ่า เดี๋ยวก็ไปดูกันเอาเองแล้วกัน แต่ผมจะมาสอนตั้งค่าจอเนาะ เราไปด้านขวาสุดเลยครับ ซึ่งถ้าใครเคยเล่น FIFA ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนาะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ตั้งค่าตั้งแต่หน้า อ่า Origin เนาะ ตั้งค่าก่อนเข้าเกมเงี้ย แต่ใน FIFA 23 ของ Steam เนี่ย ตอนนี้ก็คือมาตั้งค่าในนี้ได้แล้วนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ครับ Display Configuration นะครับ ตรงนี้ Resolution ก็จะเป็น อ่า คุณ คุณภาพหน้าจอเนาะ ความ ความละเอียดหน้าจอ ก็ความละเอียดหน้าจอก็ อ่า แล้วแต่จอ หรือว่าแล้วแต่คนที่อยากเล่นนะครับ ผม ผมปกติผมเล่นประมาณนี้อยู่แล้ว เสร็จแล้วก็ Display Mode ครับ ตรงนี้ก็คือคีย์ของเราเลยครับ ตอนแรกมันจะเป็น Full Screen ก็คือมันจะเต็มหน้าจอเลย เวลาเราแท็บไปหน้าอื่นเราก็จะมองไม่เห็นเนาะ ให้เราเลื่อนไปที่ Windows Windows อันนี้ยังไม่ใช่นะ ถ้า Windows มันจะมีขอบไอ้ตรง ตรงมุมอะครับ มันจะเป็นแบบว่ากากบาท สี่เหลี่ยม หรือพักหน้าจออะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน มันกวนนะครับ มัน มันดูไม่เต็มนะ ผมก็จะใช้เป็น อ่า Windows Borderless นะครับ ก็คือหน้าต่างแบบพิเศษนะครับ ก็คือแบบไร้ ไร้ ไร้ขอบนั่นเอง มันจะไม่มีกากบาทพักหน้าจอหรือว่าขยายลดอะไรเงี้ย ผมก็จะใช้ ใช้ ใช้เป็นเซตนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้อ่ะ ตรง frame rate ผมแนะนำให้เป็นล็อกค่าไว้จะดีกว่านะครับ ถ้าใครเล่นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีไหมนะ น่าจะมีนะตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นจอ หกสิบ นะครับ ผมก็ล็อกไว้ที่ อ่า หกสิบ ส่วนอย่างอื่นผม อันนี้ก็จะปิดไว้นะครับ แต่นั้น แล้วก็ rendering นี่ผมก็จะเป็น auto นะครับ อ่า บางทีคอมเรามันจะเซตค่าให้ประมาณแบบว่าให้มันเล่นลื่นนะครับ ผมก็จะตั้ง auto ไว้จะดีที่สุด โอเค แล้วก็อย่าลืมล็อก ล็อกไว้ frame rate มันก็จะไม่ตก แล้วก็จะไม่ขึ้น อ่า มันจะไม่เหวี่ยงอ่ะ มันจะไม่ทำให้เราแบบ หนืดๆสายตาอะไรประมาณนี้ครับ อ๋อ อย่าลืม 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 กด apply ด้วยนะครับ หรือว่ากด space bar ก็ได้ อ่า เนี่ย เห็นปะ หน้าจอมันก็จะกระพริบแป๊บหนึ่ง แล้วก็มันจะให้เรา confirm นะครับ เราต้องรีบ confirm นะครับ ไม่งั้นมันจะกลับเป็นหน้าเดิม โอเค เรากด confirm ครับ หรือ enter นั่นเอง อ่า ตอนนี้เราก็ มันก็เป็น Windows Borderless นะครับ ผมสามารถแท็บไปหน้าอื่นได้โดยที่แบบยังเห็น FIFA เป็นพื้นหลังอยู่นั่นเอง โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็กด อี เอส ซี ออกได้เลยครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลย เล่นแล้วแต่ โอเค อันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะอ่ะอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ คนที่มีปัญหาสมมติเพื่อนๆถามนี่ search เลย ตั้งค่าคีย์บอร์ด เอ้ย ไม่ใช่ ตั้งค่าคีย์บอร์ดคลิปก่อนหน้านะครับ อ่า ผมมีสอนตั้งค่าคีย์บอร์ดด้วยนะ ก็ไปดูในช่องได้ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าหน้าจอเนาะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ บาย บาย
But I remember days I wonder we were always gonna last. Yeah, I do remember.